สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู่กุสู่คนครับ วันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งนกเขานะครับ ผมตอนนี้ก็สิทุ่มนึงแล้วพี่น้อง หลงเขามาจังใดบู้นกเขาพี่น้องครับ ออกไปบ่ได้ครับผม <laughs> นกเขาเกาหลีนะครับผม มันนั้นก็จับออกสองตัว นกเขาใหญ่เลยครับตัวใหญ่เลยพี่น้อง นกเขาใหญ่เกาหลีนะครับผม ออกบ่ได้ครับ เนี่ย นกเขาใหญ่เลยครับตกใหญ่เลย เหมือนบ่าวเดก็จับ สองตัว ปล่อยนะครับ ล้นแล้วครับล้นละ ไปละ <laughs> เดี๋ยวสิได้จับออกพี่น้อง พี่น้องบ่าวเดจับได้แล้วครับผม เป็นนกเขาใหญ่นะครับ
นกเขาเกา
หน้าตานะครับผม หน้าตาก็ บ่รู้ว่าคือบ้านเฮาบ่ <laughs> พี่น้องนะ แต่ว่าปากเพิ่นเป็นบ่คือปาก นกเขาบ้านเฮาครับผม
ปากแหลมเนาะ
ปากแหลม
อืม
แล้วก็บ่ขันเด้อพี่น้อง สิกุ๊กกลูกุ๊กกู้จังซี่เนาะกู้กู้บ่มีกุ๊กกู้มีกู้ กู้กู้ได้ยินแค่นี้ครับผม แต่ว่าหลายครับ บ่าวเดเพิ่งเคยเห็นครับนกเขาเกาหลีนะครับผม วันนั้นก็จับได้สองตัวเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเดกับปล่อยนะครับ ตัวนี้บ่าวเดกับสิปล่อยครับพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นหลงเข้ามา ไปกินอิหยังก็ ไอเม็ดง่าเนาะ
ง่าไปกินง่า
เฒ่าแก่ ไอ้ตากง่าไว้ในเห่าเพิ่นมากินแล้วออกบ่ได้พี่น้อง
อืม
มากินง่าเนาะครับผม ว่าตัวใหญ่นะครับผม แต่คนกินนกเขาเนี่ยก็สิลาบอิ่มหมดแล้ว <laughs> พี่น้องแต่ว่าบ่าวเดสิปล่อยนะครับเหลือตนเพิ่นเนาะครับผม
ไปปล่อย
เฮามาอยู่ไกลบ้านเฮานะครับ มันก็บินลบไปลบมาตามหน้าตามหลังอยู่
แต่
จนว่าเมื่อยแหละโตลงปลุกหลด
ออกบ่ได้เนาะเลยได้โตนให้
<laughs> ออกบ่ได้ ครับพี่น้องนะครับ นกเขาเนี่ยหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับนกเขาเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นเมื่อยพี่น้องเพิ่น
เป็นเมื่อยนะครับ อันนี้เป็นตัวที่สามครับบ่าวเดจะปล่อยนะครับ ผม
มาสู่มื้อเนาะ
ปล่อยไปสองตัวมันนั้นบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะครับ ผมก็เรียกว่าลองเฮ็ดคลิปก่อนนะ มีซูมือครับ ผมเป็นเขามาเราออกบ่ได้เนาะ หางล้นมืดบินตามนาตามหลังไปเข้าไปปล่อยข้างนอกกัน พี่น้องครับ พอปล่อยไปมันก็จะบินไปภูเขาพุ่นนะ พี่น้องมาเบิ่งครับบรรยากาศนะครับ ผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งครับ ทุ่มกว่านะครับ ผม
ปล่อยเลย
บ่าเดสิปล่อยให้เพิ่นกลับบ้านเนาะครับ ผม ไปเด้อโชคดีเอ้อลำรวยเด้อบ่าวดีลำรวยไป นกปล่อยนกไปแล้วเพิ่นสิไปภูเขาเด้อพี่น้องเด้อ ต้นไม้หลายๆพุ่น
มื้ออื่นมาใหม่
มื้ออื่นฟอยมาใหม่ <laughs> มาตีอีกแล้ว เต็มเหนียงเลยเพิ่นกินไอ้
<laughs> แต่กินง่า
ใบกินเออกินง่ามันก็สองตัวก็ปล่อยไปพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเพียงแค่นี้ครับ มาปล่อยนกให้พี่น้องเบิ่งครับ บ่อยากเฮ็ดเพิ่นพี่น้อง มันเป็นบ้านเจ้าของเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ